เฮ้ยมันเท่จังวะเฮ้ยมันเท่จังวะ เออเขาสามารถทำให้ทุกคนที่อยู่ในฮอลล์ตรงนั้นอะเหมือนเป็นทาสเขาได้ คือจริงๆไม่ไม่ไม่หมายถึงแบบทาสความรักของเขา
เชื่อว่าทุกคนก็คงเคยเป็นแฟนคลับของใครคนหนึ่งใช่ไหมครับ เขาคนนี้ก็เหมือนกันที่ชื่นชอบความสามารถด้านดนตรีของศิลปินชื่อดังกับวีรกรรมปลื้มที่สุดของซิงหริต
เรื่องนี้นะครับเป็นความชื่นชอบในวัยเด็กเรียกว่าปลื้มสุดๆเลยก็ว่าได้ใครในที่นี้เคยเป็น เอฟ ซี พี่โตศักดิ์สิทธิ์อย่างจริงจังครับผม
เอฟ ซี พี่โตก็ต้องรุ่นพวกเราแหละ
อีกแล้ว
พี่โตดังๆเรามัธยม หรือมุกวะ ไม่น่าใช่เลโอ
ไม่มันต้องเป็นคนที่เล่นเปียโน
ใช่ไหมล่ะ
แท็บแน่นอน ครับผมทุกคนเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมฮะผมขอดูคำตอบหนะครับ
ครับ มุกซิงท็อปแท็บ
แค่นี้เลย
เฟิร์สครับ
เฟิร์สอ่ะจากที่รู้จักกับพี่มุกมาประมาณหนึ่งเฟิร์สเคยเห็นเขาพูดถึงพี่โตศักดิ์สิทธิ์ว่าเขาชอบครับ
โอ้โห
ใช่เลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้วเอาแล้วเอาชัดเลย ออกซะแล้ว ออกซะแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบอาจจะมีคนชอบเหมือนกันก็ได้
ท็อปแท็บนะครับ
ผมคิดว่ามุกแต่ถ้าถ้าเป็นซิงไม่น่าใช่น่าจะเป็นมุกก็แหละตอนเนี้ย
คิดว่ามุกอ่ะน่าจะมาแบบสายหวานแบบว่าชอบแบบพี่โตผู้ชายอบอุ่น
อบอุ่นใช่ไหมเออเล่นเปียโนไปด้วยบอกรักไปด้วยนะเออนะครับพี่ไม้พี่ไม้ก็ตอบพี่ซิงทำไมล่ะครับ
ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าลึกๆเขาก็ก็มีความที่เป็นแบบความอ่อนหวานความแบบอะไรสักอย่างที่จะเสพเพลงแบบพี่โตได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบเอ้ย น่าจะ
เดี๋ยวก็ตอบพี่ซิงเหมือนกัน
ซิงมันก็เล่นดนตรีเหมือนกันก็น่าจะชอบแบบเป็น เอฟ ซี พี่โตอะไรอย่างเงี้ย
แต่เลโอคุณฉีกไปท็อปแท็บเลยเหรอ
ผมคิดว่าเป็นท็อปแท็บเพราะว่าเคยเห็นท็อปแท็บเล่นเปียโนใน ไอ จี ทั้งทั้งหมดที่ที่ follow อยู่เห็นแค่ท็อปแท็บคนเดียวเคยเห็นเล่นเปียโนอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเขา
พี่ม่อนทำไมตอบเพื่อนรักซิงครับ
เขาดูเป็นคนมี passion เกี่ยวกับดนตรี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะร้องหรือว่าอะไรเพราะว่าพี่โตก็ร้องเพลงเพราะเหมือนกันวัยเด็กอ่ะมันชอบแบบจริงจังผมคิดว่าเขาน่าจะชอบพี่โต
และใครในที่นี้นะครับเคย เป็น เอฟ ซี พี่โตศักดิ์สิทธิ์อย่างจริงจัง เออ
ซิงมันก็เล่นดนตรีเหมือนกัน
เคยเห็นท็อปแท็บเล่นเปียโนใน ไอ จี
เขาดูเป็นคนมี passion เกี่ยวกับดนตรี
คิดว่ามุกอ่ะน่าจะมาแบบสายหวานแบบว่าชอบแบบพี่โตผู้ชายอบอุ่นอะไรเงี้ย
เฟิร์สเคยเห็นเขาพูดถึงพี่โตศักดิ์สิทธิ์ว่าเขาชอบครับ
ใคร ซิง
ตอบถูกเกือบหมดทุกคนเลยอะ
จริงๆอ่ะคือเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่าผมไม่เคยฟังเพลงพี่โตมาก่อนเลยเว้ยพี่คือตอนนั้นเป็นช่วงแบบประมาณแบบประถมแบบปปหนึ่งปสองอะไรอย่างงี้เลยแล้วมันมีปีผมจะมีงานวันเกิดโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็จะเชิญแบบพวกศิลปินมา แล้วก็ในปีนั้นน่ะจะมีพี่โตมาซึ่งผมมันไม่เคยดูคอนเสิร์ตมาก่อน
ครับ
แล้วก็ในปีนั้นพอพี่โตมาปุ๊บผมก็แบบหลงเข้าไปกับเพื่อนเว้ยเข้าไปดูแล้วก็เจอพี่โตเล่นเขาเล่นเพลงรักเธออยู่พอเขาเล่นปุ๊บแล้วก็แบบร้องทั้งทุกว่าอ่านปะแล้ววนไปใช่ป่ะแล้วพอถึงท่อนสุดท้ายอ่ะหยุดให้คนดูร้องแล้วก็รักทุกคนแล้วผมก็แบบเฮ้ยมันเท่จังวะเฮ้ยมันเท่จังวะ เออเขาสามารถทำให้ทุกคนที่อยู่ในฮอลล์ตรงนั้นอะเหมือนเป็นทาสเขาได้ คือจริงๆไม่ไม่ไม่หมายถึงแบบทาสความรักของเขา
เอฟ ซี เขาได้
บังเอิญว่าไปเจอเขาขายแผ่นซีดีแล้วมันเป็นแผ่นแรกๆที่ผมออกตังค์ซื้อเองเลยมีซีดีมาแล้วสิ่งที่พีคไปกว่านั้นคือผลิตภัณฑ์ซุปไก่สกัดแล้วตอนนั้นพี่โตเขาเป็นแบบพรีเซนเตอร์ แล้วคือที่บ้านกินอยู่แล้วพอดื่มปุ๊บเอากรรไกรตัดกล่องไม่ได้เป็นโปสการ์ดด้วยนะมีมีไม้แบตอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยตัดรูปพี่โตเอามาปิดหน้าซองไม้แบต
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยังไงฮะคุณไว้ยกมือทำไมฮะ
ซิงอ่ะเคยสอนเพลงเนี่ยเพลงรักเธอซิงเคยสอนเล่นเคยสอนผมเล่นเพลงนี้ด้วยครับ
แต่ผมเล่นเปียโนไม่เป็นนะแต่แค่แบบว่ารู้สึกว่าแบบเอ้ยเขาเขาเท่ดีดูแบบ
ในวงการมีโอกาสเคยเจอกับพี่โตไหม
ยังเลยครับยังไม่เคยเจอ
งั้นวันนี้เราเชิญนะครับพี่โตศักดิ์สิทธิ์
จริงเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
และคนที่เป็น เอฟ ซี พี่โตศักดิ์สิทธิ์อย่างจริงจังนั่นก็คือซิงนะครับผม